เข้าใจแล้วครับผมมาจะเปลี่ยนสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทย โดยยังคงรูปแบบเดิมไว้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คำมีฮุก สามสิบ วินาทีเร็วๆตอนต้น intro ของช่อง GearHub ไม่มีหัวข้อหรือการแบ่งย่อหน้า ขีดขีดขีด ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ แล้วพบว่าปักกิ่งก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนสมดุลนิวเคลียร์ของโลก เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่คือความจริงปี สองพันยี่สิบห้า จีนได้ขยายขอบเขตของพลังนิวเคลียร์ด้วยขีปนาวุธรุ่นใหม่ และราคาขององค์การพัฒนาอาวุธนี้อาจส่งผลสะเทือนทั้งในทางการเมืองระหว่างประเทศและความมั่นคงของโลก ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมความเคลื่อนไหวนี้จึงเปลี่ยนเกมด้านการทหารระดับโลก และทำไมทั้งโลกต้องจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกลางกรุงปักกิ่งอย่างใกล้ชิด ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเทคโนโลยีทางการทหาร เครื่องบินรบสุดล้ำและอาวุธที่กำลังเขียนกฎใหม่ของสงคราม ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าเรื่องแต่จะวิเคราะห์ให้เห็นว่าทุก detail อาจเปลี่ยนกลยุทธ์ของมหาอำนาจโลกได้อย่างไร จีนได้ทำงานอย่างเงียบเชียบแต่มั่นคงตลอดหลายปีที่ผ่านมาในการเสริมสร้าง ตรีศูนย์นิวเคลียร์ของตนเองก่อนหน้านี้จีนมักถูกมองว่าเป็นชาตินิวเคลียร์ขนาดกลาง มุ่งเน้นไปที่การป้องกันและการยับยั้ง มากกว่าการครองความเหนือกว่าแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ภาพลักษณ์เหล่านั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว การประกาศขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ทำให้จีนก้าวขึ้นสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสหรัฐอเมริกาอินเดียและชาติพันธมิตรใกล้เคียง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดที่จีนเคยสร้างขึ้น มีระยะยิงมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าแทบทุกจุดบนโลกตกอยู่ในรัศมีโจมตี การก้าวกระโดดนี้เทียบได้กับคลังแสงที่วอชิงตันและมอสโกครองความเป็นผู้นำมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ปักกิ่งแสดงให้เห็นว่าตนก็พร้อมจะเข้ามาเล่นในเกมนี้เช่นกัน ราคาต่อหนึ่งลูกของขีปนาวุธใหม่นี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและระบบที่ติดตั้ง แม้จะดูเป็นตัวเลขมหาศาลแต่ความจริงแล้ว ราคาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การผลิตต่อหน่วยแต่อยู่ที่โครงการวิจัยพัฒนาทดสอบและสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งใช้เงินนับหลายหมื่นล้านดอลลาร์สำหรับจีนเงินลงทุนนี้ไม่ใช่แค่การสร้างอาวุธแต่คือการยืนยันตำแหน่งบนกระดานอำนาจโลก เมื่อวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์แล้ว จะเห็นว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่สมการใหม่ ความสัมพันธ์จีนสหรัฐอเมริกาเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางด้านการค้า เทคโนโลยีและข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ตอนนี้การที่จีนเพิ่มขีดความสามารถนิวเคลียร์ระยะไกล จะทำให้ดุลอำนาจทางทหารเปราะบางยิ่งขึ้น เป้าหมายของปักกิ่งนั้นชัดเจน คือการทำให้ฝ่ายตรงข้ามลังเลที่จะเสี่ยงเข้ามาท้าทายอิทธิพลของจีน ในเชิงเทคนิคขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ใช้ระบบขับดันหลายขั้นตอน ทำให้มีพิสัยโจมตีแบบข้ามทวีปและยังสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ที่แยกเป้าหมายได้อิสระนั่นหมายความว่าการยิงเพียงครั้งเดียวสามารถโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธแทบไร้ประสิทธิภาพ อีกทั้งยังถูกออกแบบให้ทำการเคลื่อนหลบขณะอยู่ในอากาศเพิ่มโอกาสรอดพ้นจากการถูกสกัดกั้นโดยเทคโนโลยีขั้นสูงของศัตรู เช่นเกราะป้องกันนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังสะท้อนนโยบายของสีจิ้นผิงที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์จีนในฐานะมหาอำนาจเต็มรูปแบบที่สามารถเทียบเคียงได้ทุกด้าน การโชว์ศักยภาพขีปนาวุธพิสัยไกลไม่ใช่เพียงเรื่องของกองทัพ แต่ยังเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อภายในประเทศ และเป็นการข่มขวัญเชิงจิตวิทยาต่อภายนอก ผลกระทบจากการพัฒนานี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก อินเดียและญี่ปุ่นย่อมเร่งเสริมสร้างระบบป้องกันของตน ขณะที่สหรัฐอเมริกาจะต้องเร่งเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์สมัยใหม่ให้เร็วขึ้น นี่คือการจุดชนวน การแข่งขันสะสมอาวุธ รอบใหม่ที่จะกินงบประมาณด้านกลาโหมเพิ่มขึ้นมหาศาล และทำให้บรรยากาศโลกยิ่งตึงเครียด ในเชิงยุทธวิธีขีปนาวุธนี้ยังเป็นเสมือนไพ่ตายที่จีนสามารถใช้ในโต๊ะเจรจาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาททางการค้า หรือความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อคุณถืออาวุธที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ในเวลาไม่กี่นาที น้ำหนักการเจรจาก็ย่อมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการผลิตขีปนาวุธ แต่ยังรวมถึงการลงทุนมหาศาลในระบบสนับสนุนทั้งหมด ตั้งแต่ฐานยิงใต้ดินศูนย์ควบคุมจนถึงเทคโนโลยีดาวเทียมสื่อสารและระบบนำวิถีที่ใช้ เอ ไอ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเฉพาะงบวิจัยและพัฒนารวมแล้วทะลุ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ แม้ขีปนาวุธอาจไม่ถูกใช้งานจริง แต่อำนาจเชิงจิตวิทยาของมันนั้นมหาศาลการที่ศัตรูรู้ว่าคุณสามารถโจมตีได้ทุกที่ทุกเวลาทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะตัดสินใจใดๆขีปนาวุธนี้จึงเปรียบเสมือนตัวหมากในเกมหมากรุกที่แม้ไม่ถูกขยับแต่เพียงแค่อยู่บนกระดานก็สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้แล้ว เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกมาชุมชนนานาชาติก็เริ่มแสดงความกังวล องค์การสหประชาชาติและสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายนิวเคลียร์ต้องเผชิญแรงกดดันว่าจะจัดการอย่างไร แต่การรับมือกับมหาอำนาจอย่างจีนไม่เหมือนกับประเทศเล็กๆ การคว่ำบาตรหรือกดดันโดยตรงอาจยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง อีกด้านหนึ่งขีปนาวุธนี้ยังแสดงถึงบทบาทของเทคโนโลยีล้ำยุคในสงครามสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องแรงขับหรือหัวรบ แต่มันผสมผสาน เอ ไอ ระบบประมวลผลแบบเรียลไทม์และการเรียนรู้จากข้อมูลเพื่อคาดการณ์และแก้ไขเส้นทางการบินระหว่างเดินทาง ความสามารถในการปรับตัวขณะอยู่กลางอากาศนี้เองที่ทำให้มันยากจะถูกโต้กลับ สำหรับผู้ชมทั่วไปสิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้วมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราโดยตรง ตั้งแต่เสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก ราคาพลังงานไปจนถึงการจัดเรียงพันธมิตรระหว่างประเทศ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันผ่าน อาวุธหนึ่งลูกที่สามารถเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ได้ ท้ายที่สุดขีปนาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของพลังความทะเยอทะยานและโลกที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคสงครามเย็นแบบใหม่ ที่ไม่ได้มีแค่สองขั้วมหาอำนาจ แต่เป็นกระดานที่เต็มไปด้วยผู้เล่นหลายฝ่าย และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับความก้าวหน้านี้ของจีน มันเป็นเพียงการก้าวตามธรรมชาติของประเทศมหาอำนาจที่กำลังเติบโต หรือเป็นความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งใหญ่ระดับโลก ที่ GearHub เราจะคอยติดตามทุกความเคลื่อนไหว วิเคราะห์และถ่ายทอดให้คุณเข้าใจโลกแห่งความมั่นคงที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาต่อไป เพราะอนาคตของความมั่นคงโลกกำลังถูกเขียนขึ้นในเวลานี้และเราจะอยู่ที่นี่เพื่อถอดรหัสมันไปพร้อมกับคุณ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำห้าชื่อ clickbait บวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับผมมาจะเปลี่ยนสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทย โดยยังคงรูปแบบเดิมไว้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คำมีฮุก สามสิบ วินาทีเร็วๆตอนต้น intro ของช่อง GearHub ไม่มีหัวข้อหรือการแบ่งย่อหน้า ขีดขีดขีด ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ แล้วพบว่าปักกิ่งก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนสมดุลนิวเคลียร์ของโลก เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่คือความจริงปี สองพันยี่สิบห้า จีนได้ขยายขอบเขตของพลังนิวเคลียร์ด้วยขีปนาวุธรุ่นใหม่ และราคาขององค์การพัฒนาอาวุธนี้อาจส่งผลสะเทือนทั้งในทางการเมืองระหว่างประเทศและความมั่นคงของโลก ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมความเคลื่อนไหวนี้จึงเปลี่ยนเกมด้านการทหารระดับโลก และทำไมทั้งโลกต้องจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกลางกรุง